สวัสดีครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับ ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บ มะม่วงน้ำดอกไม้กันนะครับ ก็เป็นต้น เหลือต้นเดียวนะครับ มันเป็นต้นที่อยู่ห่างจากต้นอื่นนะครับ แล้วก็สูงชะลูดแล้วครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะแข่งกับต้นมะพร้าวครับนะ มะพร้าวสูงเท่าไหร่นะครับ เขาจะสูงสูงตามแล้ว เพราะว่าเขาต้องการแดด มันเป็นต้นที่สูงมากครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามัน จะได้เยอะขนาดไหนนะ เพราะว่ามันตอนนี้ก็กำลังจะค่ำแล้ว นี่ครับผลผลงานนะครับ มันสุกแล้วก็จะร่วงครับร่วงเต็มหมด สุกแล้วก็จะร่วงเต็มหมดเลย เดี๋ยวเราก็ต้องสอยลงมานะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า เราจะสอยได้เยอะขนาดไหนนะ ครับบนบนต้นเต็มหมดเลย สูงมาก สูงเท่ายอดมะพร้าวเลย โอเคครับ เดี๋ยวขอสอยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่ บนต้นนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณกลางต้นนะ นี่ก็เห็นลูกนะ ลูกเบ้อเร่อเลย จำเป็นต้องเอาลงวันนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆนะ เวลาก็ค่อนข้างจะรัดตัวนะ ถ้าไม่ลงครับเขาก็จะ ร่วงครับ เน่าหมด อ้าวร่วงเลยไหม นั่น ยังไม่ทันสอยเลยร่วงแล้ว ต้องรีบเอาลงครับ เต็มต้นเลย เดี๋ยวต้องขึ้นไปกิ่งด้านบนนะ เพราะว่ากิ่งนี้สอยไม่ถึงนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมากิ่งด้านบนแล้วครับ ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ สูงมากครับ สูงมาก สูงมากครับ สูงมาก ตะกร้าอยู่ด้านล่างนะลูกเล็กไปเลย เกือบเท่ายอดมะพร้าวแล้ว ต้องรีบเอาลงครับ เนี่ยสุกหมดแล้ว เริ่มสุกหมด ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่าร่วงแล้ว ราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับ โลละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทยังขายไม่ออกเลย เนี่ย ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวขอเวลาสอยก่อนนะครับ ยังเหลือเยอะนะข้างบน เดี๋ยวดูนะครับว่าเราสอยหมดต้นนะครับว่าเขาจะได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เอาลงหมดแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาสอยกันนะ ตอนนี้ก็เก็บมาได้เพียงแค่หนึ่งกิ่งนะครับหนึ่งกิ่งก็ยังไม่หมดเลย ก็เริ่มมืดค่ำแล้วครับนี่ โดยใช้ตะกร้อสอยนะครับ ขนาดอยู่ข้างบนก็ต้องใช้ตะกร้อนะเพราะว่ามันไปไม่ถึง นี่ก็หนึ่งถุงเต็มๆแล้วครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่าตะกร้อนะครับตะกร้อเขาไว้เตะไม่ใช่เหรอ นะแปลกนะ ที่สอยก็ที่สอยไปเลยทำไมต้องเรียกตะกร้อนะ มันเป็น มันเป็นตะข่ายเหมือนตะกร้อเนี่ยก็เลยเรียกตะกร้อ มาช่างมันเถอะ สอยต่อ เดี๋ยวมืดค่ำครับ ยังเหลือเยอะยังยังเหลืออีกสองกิ่ง ใหญ่ๆเลย การมะพร้าวก็บังหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็สอยมาได้ครึ่งทางแล้วครับ หนึ่งถุงใหญ่ๆจะหิ้วลงไหวไหมเนี่ย กิ่งมะพร้าวก็บังหมดแล้วตอนนี้ นี่ครับ เหลือกิ่งนู้นอีกหนึ่งกิ่ง เออกิ่งมะพร้าวไม่ได้เอามีดมา เอามีดมาฟันลงมั่งนะตอนนี้ ขวางทางกัน โอเคครับเดี๋ยวสอยต่อครับ มืดแน่วันนี้ กระรอกก็ แค่บางส่วนนะ อยู่ข้างบนก็ลำบากพอสมควรนะครับต้องระมัดระวังด้วย ล่วงแล้ว อืมล่วงหมด เดี๋ยวก็จะต้องเอาถุงนี้ลงก่อนนะ หนักพอสมควรนะครับ ไม่ได้เอาเชือกมานะครับถ้าเชือกมาก็จะสบายหน่อย ห้อยลงไปเลย สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ประมาณเท่านี้ ประมาณนี้ ก็มืดค่ำพอดีครับตอนนี้ ลูกเต่งๆนะครับกำลังทานเลย ราคาถูกมาก ยี่สิบบาทยังขายไม่ได้เลย ก็โอเคครับเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับการเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้ในครั้งนี้นะครับ ได้แค่นี้ครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรสงสัยจะต้องแจกอีกเหมือนเดิม โอเคครับ ต้นสูงมาก